มาแล้วครับท่านผู้ชมมาดูกันเต็มๆเลยครับ ปลาธรรมชาติโอ้โห มาดูกันใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับปลาธรรมชาติไม่ได้ปล่อยโอ้โหดิ้นแล้วครับท่านผู้ชม ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วท่านผู้ชมดิ้นแล้วดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วโอ้โห ไม่ต่ำกว่าห้ากิโลแล้วครับรถนี้ท่านผู้ชมโอ้โห เอ้ย โอ้โหแหนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าประเด็นสำคัญ ไอ้ช่อนก็โอ้โหท่านผู้ชมครับ ยังไงล่ะครับนี่ จะเอาขึ้นไปขายด้วยนะครับแต่ว่ามันปลาธรรมชาตินะครับมันเยอะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่นะครับฝีมือแห จะได้หรือเปล่าปลาช่อนปลานิลเนี่ยต้องใส่ต้องใส่กระมังขายก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับนี่ ธรรมชาติล้วนๆนะครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยว่าแหจะเอาขึ้นมาได้ไหม ปลานิลนะครับ ช่อนนี่ไม่น่าจะได้นะครับปลาช่อน เอาเข้าร่มเลยครับเอาเข้าร่มเลย
หาแนวมาใส่ด้วยครับเด้อ
ต้องเอาโอ้โหท่านผู้ชมครับ ดีดมาโดนกล้องเลยช่อนติดไหมประเด็นสำคัญโอ้ช่อนหลุดไปครับ ช่อนหลุดไปโอ้โหเต็มแหครับ เต็มแหอายะครับอือหือ อือหือ ต้องเอาเดี๋ยวต้องไปเอากระมังแล้วครับท่านผู้ชม เอาขึ้นเลยครับดึงขึ้นดึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระมังมาก่อนนะมันจะตาย
มันจะตายนะครับท่านผู้ชมไม่ได้แล้วผมต้องไปเอากระมัง
เอามาใส่ตัวนี้เลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไปในน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมต้องไปกระมังก่อนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ เยอะขนาดไหนครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหยังดิ้นยังดิ้นไม่หยุดยังดิ้นไม่หยุดหลุดไปก็มี โอเคเดี๋ยวต้องไปเอากระมังก่อนครับท่านผู้ชม เยอะจริงๆครับอันนี้อันนี้คือปลาธรรมชาติต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ปลาเลี้ยงครับ ฝีมือการทอดโดยลุงจ่อยนะครับ มือมือทอดแหอันดับต้นๆเอาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม เยอะขนาดไหนเยอะมากๆแล้วครับไม่ต่ำกว่าห้ากิโล หวานนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์มาใส่กัน